สวัสดีครับ
เดี๋ยวเปิดคลิปก่อน เอาไม่รอกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จะไหว้หรือว่าจะโบกมือสวัสดีค่ะ
สวัสดีดีกว่าสวัสดีครับ
เอาใหม่
ก็
<laughs> สี่สามสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เตยนี่เราไหว้ไป3 ทีอะเนี่ยแล้วกราบพระเนี่ย
<laughs> ต้อนรับสู่ช่อง ZuvapitSnap ค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิป Q&A ครบรอบแต่งงาน 1 ปีค่ะ นี่เราแต่งงานกันมาครบปีแล้วเนาะ มีแผนมีน้องเมื่อไหร่
ก็ดูจากต้นคลิปมาถึงตอนนี้เนี่ย ก็รู้แล้วแหละว่าสามัคคีคือลำพังอ่ะ มีใส่เข่าผมด้วย ปุ๊บ
เอาหมอนน่ะเหมือนหมอนข้างมากั้นฝั่งเตย กลัวเตยหนีคือแบบ
กลัวเตยตกเตียงไง
นั่นแหละค่ะแต่ก็เลือกมาทั้งหมด 10 คำถามนะคะ จาก IG Story นะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะแบบถามแบบซ้ำๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลย <laughs> มีแผนมีน้องเมื่อไหร่
ไม่มีแผนอะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ไม่มีแผน
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรเหมือน
คือเขาเรียกว่าอะไรอะ plan ที่จะมีเลยตอนเนี้ยยังไม่มี
ยังไงยังไง
แต่ก็ตั้งใจว่าคิดว่ายังไงก็มี
ก็มี
ใช่ แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้
ใช่
ด้วยสภาวะแวดล้อมหลายๆอย่าง เหตุการณ์ปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้รู้สึกว่ามีดีกว่า เอ๊ะ แต่ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะฉะนั้นก็คือเอาตั้งธงไว้ในใจว่ามี แต่ยังไม่ใช่ปีนี้ค่ะ
ครับ โอ
จริงค่ะ plan ฮันนีมูน
้
คือจริงๆเราทั้งคู่อะเริ่มทำช่องนี้ก็เพราะท่องเที่ยวนะ แต่พอแต่งงานแล้วอะเราอะก็ไม่ได้ไปไหนกันเลย ซึ่ง plan ฮันนีมูนมีไหมคะ
แพนฮันนีมูน
ไม่เอายังไม่บอก ฝากติดตามนะคะ
อ่ะ
เร็วๆนี้คงได้รู้กันว่าจะมี plan ฮันนีมูนไหมนะเราจะได้ไปโผล่ที่ไหน
อ้าว ถ้าพูดอย่างนี้เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าก็ต้องไปที่อื่นนะเตย
เอ้า
คือจริงๆก็คือถ้าไม่พูดเราก็ต้องไม่พูดเลยแล้วก็แบบก็เฉยๆไม่ยังไม่รู้ค่ะอะไรเงี้ยแต่นี่คือพูดให้ติดเดี๋ยวก็ติดเขาก็ต้องรู้ดิ
ตอนนั้นคือตั้งใจเลยค่ะว่าแบบพอแต่งงานเสร็จปุ๊บก็คือลุยงานทำงานเต็มที่เลย เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราสองคนคือเที่ยวมาค่อนข้างเยอะมากๆแล้ว ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันคือเยอะมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยแบบไม่ได้มีแผนว่าแบบฉันต้องมีฮันนีมูนหลังแต่งงานนะจ๊ะหรืออะไรคือไม่มี
ไม่มีเลยครับ ก็ดูจากต้นคลิปมาถึงตอนนี้เนี่ย ก็รู้แล้วแหละว่าสามัคคีคือลำพังอ่ะ
เขาเรียกว่าสวนทางกันทุกวันเลยนะคะ <laughs> สวน
ก็สวนแหละแต่ก็เคารพกัน ก็คุยกันอะไรเงี้ย ไม่ได้ตรงครับ ภาพรวมอาจจะคล้ายๆกัน แต่ว่าดีเทล รายละเอียดอาจจะแตกต่างกันหรือเปล่า
ไม่ถึงขั้นความคิดอาจจะไม่ได้สวนทางกัน 100% มีแบบมี intersect กัน แต่
เหมือนกับบ้าง
ก็มี วงความคิดเป็นของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อือหือ
ไอ้ถามพี่ปั๊บเลย แต่ให้กำลังใจไม่ค่อยเก่ง
<laughs> ถ้าตามความเป็นจริงเนี่ยกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจที่ต้องสร้างด้วยตัวเองเพราะมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ไม่จริงๆมันเป็นแรงขับฟังให้จบก่อนสิ
วนกลับไปเรื่องสามัคคีคือลำพัง
ก็คือเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีเพราะว่าต่อให้มีคนมาพูดบอกว่าเออสู้ๆนะหรือว่าเออทำได้แน่นอนแต่ว่าถ้าใจเขาไม่สู้อ่ะมันก็ไม่รอดแต่
อืม อืม
ถ้าในมุมผมเองผมก็คงเหมือนมองด้วยความเข้าอกเข้าใจมากกว่าว่า
อืม
สถานการณ์นี้เราควรจะเดินไปบอกเขาว่าเฮ้ยทำได้สถานการณ์นี้ควรจะเหมือนแบบปล่อยเขาอยู่เฉยๆและให้เขาสู้กับตัวเองแล้วเรามีหน้าที่เหมือนแบบ support ไม่ให้เขาล้มมากกว่าอันนี้สำหรับผมกับเตยนะเพราะว่าผมกับเตยค่อนข้างต่างคนเราต่างมีความอีโก้สูงพอสมควรนะเหมือนเราก็มี
อืม มีทางอ่ะมีทางเป็นของตัวเองแบบชัดเจน
ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะไม่ได้แบบเข้าไปก้าวก่ายว่าแบบเฮ้ยมันต้องอย่างนั้นสิมันต้องอย่างนี้สิอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นกำลังใจที่ก็เกิดจากความแบบดูตามสถานการณ์มันไม่ได้มีรูปแบบตายตัว
อืม อ่า ใช่
บางทีอย่างผมเงี้ยผมอาจจะเป็นคนรู้ตัวว่าเวลาผมเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วผมจะบอกเขาเลยว่าเออต้องให้กำลังใจเราแล้วว่ะ
อืมส่วนของเตยก็คือเหมือนเตยเป็นคนพูดปลอบใจคนไม่ค่อยเก่งแล้วก็ยิ่งอยู่ด้วยกันมากๆเนี่ยก็จะเหมือนปากหนักมากอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการแบบการกระทำมากกว่าอย่างเช่นเหมือนแบบทำอะไรให้กินดูแลเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยไปแทน
อืม อ่า อืม อืมอืมอืม
ถ้าเกิดรู้ว่าเขาเหนื่อยนะคะก็จะบ่นน้อยลงนิดนึง
มีคือผมอาจจะเป็นคนชอบซุกชอบเบียดคือหมายถึงว่าติดนิดนึงอ่ะ
คือ ไม่แบบเหมือนต้องสัมผัสอะพอนอนแล้วอาจจะต้องเหมือนอะเอาแขนสัมผัส
มี มาโดนนิดนึง
ไม่งั้นเอาขาสัมผัสคือต้องเบียดอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาจะเป็นแบบนี้
เออแต่ผมเป็นเบียดเนาะแล้วก็ผมก็จะโดนเตยแบบใส่ศอกอย่างเงี้ยคือหลังๆนอนเวลานอนเตยก็จะเหมือนเอามือมาเท้าหน้าเพื่อไม่ให้เราเข้ามาใกล้ๆอ่ะเหมือนแบบแล้วบางทีหัวแบบเราก็ไปโดนมีใส่เข่าผมด้วย
เป็นเบียด
บางทีปุ๊บเหมือนแบบ
ไม่ได้รู้ตัวว่าแบบเราใส่เข่าใส่ศอกแต่แบบบางทีมัน auto เนาะคือเวลาเราร้อนอย่างเงี้ยคือเตยจะไม่ชอบคือเตยจะไม่แบบมันร้อนมันอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ เฮ้ยเราก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องแบบนอนกรนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา
อืม
แต่ก็จะมีบ้างเวลาเรารู้ว่าเขาแบบเหนื่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีกรนบ้างแต่ก็จะปลุกแบบเฮ้ยเดี๋ยวลืมหายใจแบบ
เฮ้ยมีจังหวะโชกงั้นด้วยเหรอ
อุ้ยโชกแรงมาก <laughs> โชกแบบช็อกเลยแบบเฮ้ยไหวเปล่า
เออเออเออ
อะไรนิดหน่อย
ของปัญหาของผมไม่ค่อยมีเพราะเราเป็นคนนอนตัวตรงนะแต่แค่ตัวตรงแล้วจะเฉียงไปเรื่อยๆตรงแบบอย่างเงี้ยตรงแบบแล้วก็ฟึบฟึบฟึบแต่คือไม่ได้นอนแบบก่ายแบบเหมือนมีท่าใช่ไหมแต่คือตรงแล้วแบบเบียดอย่างเงี้ย
<laughs> ตรงยัง คือ เข้าใจเข้าใจ แต่คือเข้าใจปะเหมือนเข็มนาฬิกาเบียดมาเรื่อยๆแล้วบางทีเตยตื่นขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันเมื่อยจังวะรู้ตัวอีกทีคือจะตกเตียงแล้วแล้วแบบโอ้โห จนหลังๆอ่ะนี่ก็แบบเหมือนพอรู้ว่าเขาเริ่มแบบเบียดเราก็จะนอนห่างใช่ไหมทีนี้พอเดินเข้ามาห้องนอนเอาหมอนน่ะเหมือนหมอนข้างมากั้นฝั่งเตยกลัวเตยหนีคือแบบ
กลัวเตยตกเตียงไง
อื
อ้าวอ้าวอ้าว ไม่มีจินตนาการ
อืม
หลังแต่งงานเลยคือหมายถึงไม่ได้คิดเรื่องว่าแต่งงานแล้วมันจะเป็นยังไง
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมไม่มีเลยครับผมไม่ได้คาดหวังเลยผมว่าเตยกับผมน่าจะคล้ายๆกันเพราะว่าเราไม่มีทางรู้อะเนอะ
ใช่ ไม่ได้ว่าไม่มีทางรู้ด้วยในส่วนหนึ่งก็คือเราอยู่ด้วยกันแล้วก็ใช้ชีวิตกันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วแบบมีความเป็นแสดงตัวตนของเราออกมาแบบ
อืม ก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่ก่อนที่จะแต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนที่เราตัดสินใจแต่งงานกันมันก็ไม่ใช่เรื่องว่าแบบหลังจากนี้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเหมือนเราก็คือเหมือนแบบ
ก่อน ใช่ อืม พี่ปั๊บก็เต็มที่ยังไงก็ยังเต็มที่อย่างนั้นตั้งแต่แรก
เหมือนเรา อะไรวะมันเหมือนมันก็เหมือนเราทำพันธสัญญากันแบบเขาเรียกว่าอย่างเป็นทางการว่าแบบเออ
แขนกระเพื่อมเลย
เราต้องเป็นแบบชีวิตคู่แบบทั้งเรารู้กันเองด้วยแล้วก็สังคมรู้ด้วยแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
น่าจะประมาณนั้นมั้งใช่ปะ
ประมาณนั้นแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแต่อาจจะบ่นเยอะขึ้น
อืม แต่ผมดีขึ้นนะผมรู้สึกดีขึ้นไม่ใช่ดีขึ้นเรื่องบ่นนะบ่นก็อีกเรื่องหนึ่งรู้สึกปลอดภัยอะไรเงี้ยทุกครั้งที่แบบเวลาแบบนึกถึงเตยอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่ามันมั่นคงขึ้นอะในใจอะ
อ๋อ
yes เงี้ยอืม
ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าเรากลัวปะคือถ้าเราตอบว่าเรากลัวเนี่ย
แต่ว่าพี่ปั๊บไม่กลัวแต่พี่ปั๊บให้เกียรติ
เออเพราะว่าเราก็เถียงขัดใจเหมือนกันนะ
อืม ใช่สู้กัน
คือผมสู้กันนะเถียงกันอะแบบ
คือ
เถียงกันจริงจังอะ
ถ้าคุยกันเนี่ยเป็นหลายชั่วโมงแหละถ้ามีเรื่องที่จะต้องคุยกันจริงๆต่างคนก็ต่างจะแบบพูดเหตุผลของตัวเองออกมาให้หมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นจะไม่ได้แบบจะไม่ได้รู้สึกว่าพี่ปั๊บกลัวเขาจะให้เกียรติอยู่แล้วแล้วก็คุยกันแบบเหตุผลมากกว่า
อืม ขอบคุณมากสำหรับคำตอบที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนิดนึง ไม่หรอกก็ผมว่าเป็นบางเรื่องมากกว่าที่รู้สึกว่าเออเกรงใจเนี่ยแต่ว่าเออใช่
ก็เหรอ เฮ้ยจริงเหรอมีเรื่องเกรงใจด้วยเหรอ
อ้าวก็เป็นธรรมดาแต่ไม่เกรงใจเราเหรอ
เกรงใจ
เออมันก็เหมือนกันน่ะจากที่เคยมีประสบการณ์เรื่อง ความรักมาบ้าง มาก่อนที่จะมาเจอเตยอะไรเงี้ยการที่เราไม่พูดสิ่งที่เรารู้สึกเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างมันจะทำให้เป็นตะกอนอยู่ข้างในโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเพราะเราเข้าใจว่าโอเค
อืม
โอเคเราแบบเข้าใจได้เรารับได้เราทนได้อะไรเงี้ยคือถ้ามาถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าอะไรที่เราควรพูดก่อนที่มันจะไปถึงจุดที่มันจะระเบิดอะเราคุยกันก่อนดีกว่า
อืมใช่ใช่ใช่
ถูกป่ะอย่างเช่น วันนี้พี่ปั๊บว่าพี่ปั๊บน่าจะมีภูมิต้านทานในการฟังเตยบ่นไม่ไหวนะอะไรเงี้ยคือเข้าใจใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออเหมือนแบบวันนี้ทำงานมาเหนื่อยก็จะบอกเพราะฉะนั้น
ก็จะพูดเลยก็จะพูดเลยถือว่าดีนะเตยถือว่าดีเพราะว่าเหมือนบางทีอะสมมติคือมองว่าเป็นคนขี้บ่นคือก็พูดตามตรงว่าแบบเหมือนเป็นคนแบบจุกจิกขี้บ่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยเราพูดเยอะเกินไปแล้วนะแล้วเขาไม่ได้มีภาวะที่จะมารองรับความรู้สึกตรงนี้มากพออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ทำให้เสียมูดไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งการที่พี่ปั๊บพูดอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าโอเคมันก็เตือนสติเราด้วยแล้วก็เราจะได้รู้ว่าเราจะทำตัวยังไง
อืม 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 โอ้ผมเป็นโชคดีมากเตยไม่งอนเลยเตยไม่ใช่ผู้หญิงขี้งอนเลยแต่ขี้โมโหมาก
มันดีไหมหนูควรขี้งอนดีกว่าค่ะทุกคน
<laughs> ไม่แต่ว่าคือพอโมโหมันก็คือจะแบบปุ๊บแล้วมันก็หายไงก็คุยได้อะไรเงี้ยแต่ถ้างอนคือมันเหมือนเราต้องเดาอารมณ์ใช่ป่ะว่าอีกคนนึงเขารู้สึกยังไงเฮ้ยเราทำอย่างนี้แล้วเขาจะเสียความรู้สึกไหมแล้วคือเตยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเรื่องงอนอ่ะสำหรับเราเราโชคดีแต่ว่าเถียงกันจนแบบเถียงกันจนต้องเข้ามุม
เออ อ๋อ เถียงกันแล้วแบบบางจังหวะมันไม่จบอ่ะมันเถียงแล้วมันแบบไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วเหมือนพอพูด keyword อะไรที่มันโยงไปเรื่องอื่นก็อุ้ยดึงมาอย่างเงี้ยจนบางทีได้ว่าพอแล้วพอแล้วเลิกแล้วไปใจเย็นๆก่อนแล้วค่อยมาคุยกันมันจะเป็นอย่างนี้มากกว่าถ้าเกิดสมมติว่าแบบ
อืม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  อืม อืมอืม อืมใช่
ต้องเถียงกันเยอะๆนะคะแต่มันจะไม่ใช่คำว่าทะเลาะอะถ้าทะเลาะมันจะเหมือนความรู้สึกเตยมันจะมีการแบบเฮ้ยนู่นนั่นนี่หรือว่าลงมืออะไรเงี้ยแต่แบบอันนี้ไม่อะไม่มี
อืม เถียงกันต้องเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
อืม
เบื่อ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นบางจังหวะคือเราเบื่อเวลาเตยบ่นไง
เบื่อ ถ้าไม่เบื่อ ถ้าไม่เบื่อพี่ป๊อปจะแบบโอ๊ยจะไม่อย่างงี้ไง
คือไม่เบื่อเวลาเตยบ่นทำไมเอาไว้นี่มันเกิดจากอะไรอยู่ดีๆเราจะโอยขึ้นมาโอ๊ยอย่างเงี้ยหรอ มันไม่มีเหตุผลนะเว้ยก็คือแบบตื่นเช้านี้แบบแค่ลืมตาตื่นขึ้นมาเงี้ยมาแล้วครับปึ้ง เงี้ย วันนี้ <laughs> คือเตยเขาเป็นคนจัดแจงไงเขาเป็นคนจัดแจงอ้าวล้างมือหรือยังนู่นนั่นนี่เนี่ยคือเป็นคนละ
ไม่ใช่ เอาแต่เรื่องการล้างมือช่วงนี้มันแบบ
ไม่ได้บอกว่ามันผิดแต่หมายถึงว่าภูมิในการแบบว่ารับ
อ่ะภาวะในแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกัน
มันแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าอยู่กับความจริงนะผมว่ามันก็มีช่วงเวลาที่เบื่อกันแหละแต่
มันต้องม
มันต้องมีแต่ก็ไม่ได้เบื่อขนาดนั้นนะ
ี มัน ไม่รู้คิดไม่ออกอะถ้าจะบอกว่าแบบไม่เบื่อเลยค่ะโอเคเลยแบบ
ไม่เบื่อเลยครับ รักกันมาก
แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับคู่เรามันจะแบบดูโกหกอะดูไม่ใช่ถ้าสำหรับคู่เรานะมันต้องมีวันที่เบื่อเบื่อแล้วแล้วยังไงต่ออะแยกคนละมุมอะอาการดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้นก็คุยกันใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่เบื่อ มีบ้าง อืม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 
มี
รอบ้านเรียบร้อยเนาะอยากเลี้ยงหมาในบ้านอ่ะเพราะว่าอยู่คอนโด
อืมก็
เลี้ยงไม่ได้เลยอ่ะอืม
อืม ก็นั่นแหละรอทุกอย่างลงตัวรอพร้อมจริงๆแล้วค่อยเอาเขามาเลี้ยงจะได้ให้เวลากับเขาได้อย่างเต็มที่แล้วก็หมายถึงตัวหมาเองนะก็จะได้ happy ด้วยเออ
เราด้วย เราด้วยจะได้ไม่กังวล
ใช่ประมาณนั้นค่ะมีแน่นอน
พี่ป๊อปเรียกเตยว่าอะไรก็เรียกเตยนะ
ไม่เตย
เออไม่ค่อยแบบที่รักอะไรไม่มีนะ
เตยมี
เตยอาจจะชอบเผลอเรียกผมที่รักที่รักนอกบ้านผมจะเฮ้ยที่รัก
อ้าวทำไมอ่ะ
เขินวะอะไรเงี้ยแบบ
อ้าวทำไมอ่ะก็บางทีมันแบบมันก็ไปเองของมันแล้วที่รักมานี่แล้วอย่างเงี้ย
ที่รักก็แบบ แล้วเราจะทำหน้าไง
โลกโลก
<laughs> เฮ้ยโหมก็เขินบ้างอ่ะ
ตาแข็งเลยเนี่ย
อะไรเงี้ยแต่ก็เรียกเตยผมเรียกเตยนะแต่เสียงสองเสียงสามเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วมีครบทุกรูปแบบ
อืม 18 ล้านเสียงมา
เสียง 10เสียง 20 มันเป็นยังไงวะ
เออ
มันเป็นยังไง มีหมดอ่ะ
อานาเมะอาซามะโอโยกุกุกุ
เออ ผมเล่นกันแบบ ไม่ได้เล่นกันแบบหวานหวานนะเล่นกันแบบเด็กๆเล่นอะ
หยอกกันเหมือน
baby talk อะครับเป็น feel แบบ baby talk กันอะไรเงี้ยแบบคุยกันแบบว่าเออ
อยู่ดีๆก็เดินมาทำเป็นเหมือนอุ้มแบบจับจักรแลแล้วก็เฮ้
ผมเล่นกันแบบเนี้ยแหละ
<laughs> ตลก
อืม ก็ไปเที่ยวด้วยกันแหละเนาะ
อืม
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวแบบจริงๆจัง
เที่ยวไกลๆที่ที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากไปอีก
ๆอืม
อืมจริงๆมันมีหลายที่นะ
อืม
อืมหลักๆก็เรื่องเที่ยวเนาะ
ใช่
แปลกมีอยู่เรื่องเดียวเลยอะ
เออ
ก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะ เตยก็น่าจะรู้แล้วว่าพลังเราเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ไม่กล้ามองหน้า <laughs> พลังอะไร
<laughs>
หมายถึงอะไร
ก็ถ้าถามเราว่าเราก็อยากให้เตยมีความสุขกับ ตัวเองจริงๆมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปกดดันตัวเองมากจนเกินไป
อืม
แล้วก็ อยากให้ภูมิใจตัวเองจริงๆมากกว่าที่จะรอให้คนอื่นมาบอกว่าเราแบบ มีดีอะไรอะไรเงี้ย
อุ๊ย
คือแบบ ภูมิใจไปเลยอะไรเงี้ยแล้วผมว่าเตยก็จะมีความสุขมากขึ้นแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มันไม่สามารถบอกแล้วทำได้เพราะมันเป็นเรื่องข้างใน
อืม
แต่ก็
ใช่
จะอยู่ข้างๆจนแบบวันนั้นอะเตยแบบรู้สึกได้แล้วเราจะแบบทำได้แล้ว ยินดีด้วยอะไรเงี้ยพูดไปก็ให้ตัวเองได้ยินด้วยไม่ใช่อะไร
<laughs> เป็นโลกเดียวกัน
นั่นแหละ
อืม
ประมาณเนี้ย
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะเขาปูมาดีมากเลย
เพราะเราคิดมาแล้วไงตั้งแต่เราขับรถแล้วอะพูดเล่น
ขี้โกง
<laughs> พูดเล่น
อยู่ข้างๆเนี่ยแหละเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่อง
ยังไง ก็อย่าบ่นเยอะ
<laughs> คอยบ่นอยู่ข้างๆเงี้ยบ่นตลอดเวลาอยู่ข้างๆจะได้ไม่เหงา
อืม
นะ แล้วก็พี่ปั๊ดก็จริงๆก็เก่งอยู่แล้วทำได้อยู่แล้วทุกเรื่อง ไม่ต้องมาทำเป็นแอคแก้เขินขอบคุณค่ะ
ครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับ10คำถามสำหรับครบรอบแต่งงาน1ปีของเรานะคะก็หวังว่า
คนเร็วอะ
จะแบบเป็นประสบการณ์ให้ใครหลายๆคนแบบแชร์ประสบการณ์กันแหละอะไรที่ดีก็เผื่อเอาไปปรับใช้ได้แต่อะไรที่ไม่ดีก็ฟังเอาไว้เป็นประสบการณ์นะคะอย่าเอาไปทำ
เหมือนแชร์กันนะแชร์กันแหละแชร์กันแหละผมว่า แชร์กันแชร์กัน
<laughs> นะคะทุกคน
แชร์กันครับคิดว่าผมว่าแต่ละคนเนี่ยมีการใช้ชีวิตมันต้องมีความเป็นศิลปะ แล้วก็มันคงไม่เหมือนกันน่ะบางคนอาจจะชอบอีกแบบนึงแต่คือสำหรับของเราสองคนก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ชื่นมื่นกับชีวิตก็แล้วกันเนาะ <laughs> ขอบคุณที่ตามน้องเตยนะครับแล้วก็ตามตัวประกอบแบบผมด้วยนะครับ
อย่าลืมฝากติดตามผลงานใหม่ๆของโปเตโต้ด้วยนะคะเพลงใหม่ๆมาอีกเพียบนะคะ
ผมยังเล่นดนตรีอยู่
หลังจากคลิปนี้ก็จะมีอัลบั้มมาให้ทุกๆคน
ใช่เพราะว่าความรู้สึกมันอัดอั้นมีอะไรบางอย่างที่อยากจะใส่ลงไปในดนตรีเยอะมาก
ได้ฟังแล้ว พอแล้วโอเคค่ะบ๊ายบาย
นะครับ